การลดปัญหาคอร์รัปชันมีทางเดียว
วิธีไหนอะพี่
บังคับให้ทุกคนรับเงินคอร์รัปชันแต่ต้องลง IG
ฮะ
ฮัลโหลครับพี่
หวัดดีครับผม
พี่เครื่องตัดหญ้าที่ผมขายหน่วยงานพี่อ่ะผมให้พี่100,000นะ
เบาๆหน่อยเดครับลูกพี่
ไม่ต้องอายแล้วพี่ตอนนี้กฎหมายบังคับแล้วพี่ต้องรับเงินใต้โต๊ะต้องรับเงินคอร์รัปชันแต่พี่ต้องลง IG นะ
คือแค่ลงไอจีเฉยๆ
ใช่พี่ลงว่ารับ100,000ผมได้ทำบัญชีถูก
จัดไปรับใต้โต๊ะ100,000
ครับขอบคุณครับฮัลโหลครับพี่
คุณผู้รับเหมาเป็นยังไงบ้าง
พี่ผมจะไปลาดยางมะตอยที่อำเภอพี่นะผมขอกิโลเมตรละ10,000ได้ป่ะ
คุณพูดเบาๆได้ไหมเรื่องนี้
ไม่ต้องอายแล้วพี่กฎหมายมันออกแล้ว
กฎหมายนี่แย่ผมอายเหมือนกันนะเนี่ย
พี่สมัยก่อนใส่ซองไม่เห็นอายเลย
ก็นั่นมันในซองไง
นะพี่นะรับเงินไว้เดี๋ยวพี่ลงใน IG ว่าพี่รับแค่โลละ10,000
โอเคจัดไป
ขอบคุณครับฮัลโหลครับผม
คุณผมไม่กล้าลงไอจีอ่ะ
พี่กลัวอะไรกลัวแบบลูกไปโรงเรียนโดนล้ออะไรอย่างงี้เหรอพ่อโกงเข้ามา
ใช่แล้วแล้วมันเสียหน้าวงตระกูลด้วย
เข้าใจพี่อย่างนี้พี่รับบาทเดียวไหมล่ะลง IG ว่าพี่รับบาทเดียวเลือกตั้งครั้งหน้าพี่ดูดีแน่นอน
เออไอเดียดีงั้นรับบาทเดียวก็พอ
เอาที่สบายใจพี่
งั้นพี่ลงไอจีเลย
ครับผมตามนั้นครับ